นอนน้อยมากขึ้นตาเริ่มโหลบางทีแบบเดินมาแบบเหมือนซอมบี้เดินได้ต้องดูแลตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เคยคิดจะดูแลตัวเองนะคะก็คือไปฉีดโบท็อกซ์
มัน อืม
ไปฉีดฟิลเลอร์สิ่งที่ได้กลับมาก็คือก้อนใต้ตา
มาเจอเพื่อนทักแล้วบอกเฮ้ยนี่ใช่ใหม่หรือเปล่าเฮ้ยทำไมโทรมขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วอ่ะ
อืม
เราจะไม่สนไม่แคร์โลกก็ไม่ได้แล้ว
แฟนก็คือแบบไหนลบหน้าให้ดูหน่อยเฮ้ยทำไมตัวเองไม่ลบหน้าแต่จริงๆก็คือเราแบบอายหน้าสด
นึกว่ามีแต่ในละครนะแต่มันคือเรื่องจริงใช่ไหม
อายค่ะ
เคยโดนเพื่อนบูลลี่มาก่อนค่ะ ว่าหน้าเหมือนผีอีแพง
โปรเจกต์ยิ่งใหญ่แห่งปีที่จะเปลี่ยนหน้าพังให้เป็นหน้าปัง 10 Story 10 คลินิกกับแพทย์ระดับท็อป 10 ของประเทศ
และนี่คือ Shape Your Frame ปรับ Volum หน้านางฟ้า Refresh ลุคใหม่เป๊ะปังทุกมิติครับ วันนี้นะครับนุ้ยจะพาทุกคนไปสำรวจเรื่องราวของแต่ละคนที่ลึกกว่าเดิมเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงใบหน้าไม่ได้เป็นแค่เรื่องของรูปลักษณ์แล้วนะครับแต่สามารถเปลี่ยนทั้งชีวิตของพวกเขาได้เลยเรื่องราวของทั้ง5ชีวิตที่ต้องเผชิญกับความท้าทายที่หลายคนอาจคาดไม่ถึงใบหน้าของพวกเขาเคยเป็นอุปสรรคครับแต่มันจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตได้หรือไม่ไปพบกับ Shape Your Frame ทั้ง5ได้เลยครับ นัตโตะณัฐเดชผู้ใฝ่ฝันเป็นปลาหมึกแถวบนจะได้มีโอกาสเติมเกย์ทิ้งความเป็นเก้งม้าน้ำใหม่ชัญรัตน์ขอลบฉายาเห็นหลังแล้วอยากเห็นหน้าเห็นหน้าแล้วอยากหงายหลัง แจนปริตาอยากมั่นใจเลิกแต่งรูปขอหน้าสวยไร้เมคอัพเผยใบหน้าจริงที่ซ่อนไว้ นกสิรินาถเลิกปิดบังใบหน้าถอดแมสนี้ทิ้งไปด้วยความมั่นใจ เก๋พัสวีอยากสวยเป๊ะปังเป็นของขวัญให้ตัวเองในวัย 50 และนี่คือ 5 คนแรกนะครับที่เราจะได้มาพูดคุยกันใน Shape Your Frame ปรับ Volum หน้านางฟ้า เคสแรกเนี่ยน่าสนใจมากเขาเรียกว่าเป็น road to ปลาหมึกแถวบนชอบคำว่าอยากเติมเกย์อธิบายคำว่าอยากเติมเกย์ก่อน
ก็เหมือนแบบว่าอยากมีคนดูแลอยากมีเกย์เข้ามาหาจริงๆก็คือเราโสด
ที่โสดเนี่ยเพราะว่าเราเรียนหนักด้วยมา
มากก็แบบอยู่หน้าคอมนอนน้อยมากขึ้นตาเริ่มโหลบางทีแบบเดินมาแบบเหมือนซอมบี้เดินได้ต้นปีลงรูปลง story เพื่อนทักมาว่าแบบไม่ได้แล้วมึง
เป็นไงฮะ
ต้องดูแลตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยเติมเกย์ได้ก็ดี
ถ้าอย่างนั้นไปดูดีกว่าว่าคุณหมอเขาวางแผนการดูแลคุณยังไงบ้างคุณนัตโตะ
ครับ ได้เลยครับ
ฮะ
ส่วนที่ยากที่สุดของคุณณโตะที่ผมคิดว่า challenge มากๆเลยก็คือทำอย่างไรให้เขามี character ที่เป็นตัวของเขาเอง และเป็น best version ของเขา โดยที่เราไม่เปลี่ยนแปลงให้เขาไปเป็นคนอื่น โดยที่ลบ message ที่มันเป็นด้านลบในใบหน้า ซึ่งเราจะอาศัยความรู้ทางด้านการแพทย์ของเราเนี่ยเข้าไปแก้ไขชดเชย เพื่อทำให้เกิดสัดส่วนความงามในรูปหน้าอย่างเป็นธรรมชาติ และก็เห็นผลอย่างชัดเจนครับ
รู้มาว่าชาวเก้งก็มี beauty standard ของชาวเก้งมันคือยังไงอะ
ครับ ใช่ มันก็มีนิยามคำว่าปลาหมึกแถวบนกินมาน้ำจริงมัน
เกม้าน้ำเหรอ โอ๊ยปวดหัวไปหมดแล้ว
เราจะปฏิเสธไม่ได้หรอกว่า beauty standard มันมีคือถ้าออกกำลังกายสุขภาพดีใครได้
เรา
จริงๆออกกำลังกายไม่ได้เพื่อสุขภาพนะครับ เพื่อให้นะ
เพราะฉะนั้นเส้นทางการสู่ปลาหมึกแถวบนลบคำสบประมาทเก้งม้าน้ำของคุณณโตะจะเป็นยังไงต้องติดตามกันให้ดีเลย
ใช่
คนต่อไปต้องบอกว่าวลีนี้เป็นวลีที่ทุกคนได้ยินมาตลอดอยู่แล้วเห็นหลังอยากเห็นหน้าเห็นหน้าอยากหงายหลังคำนี้ฟังดูบางทีอาจจะรู้สึกแบบเฮ้ยตลกขบขันแต่บางทีเราไม่รู้เลยว่ามันกำลังกรีดบาดลึกไปในใจของใครบางคนอยู่เชิญคุณใหม่ชัญรัตน์ได้เลยครับ
ลบไหม อืม
คุณใหม่ คำนี้มันบาดลึกกลางใจของคุณใหม่เลย
ใช่ค่ะ แรกๆเนี่ยพูดกันอะก็เหมือนจะเป็นเรื่องขำๆนะคะแต่ว่าพอเริ่มพูดบ่อยๆอะมันก็กลายเป็นปมในใจเราไปโดยที่ไม่รู้ตัวเหมือนกัน
รู้มาว่าหนักไปกว่านั้นพอหลังจากนั้นแต่งงาน มีครอบครัวมีลูกใช่ไหมฮะยิ่งปล่อยตัวใหญ่เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ปล่อยมากเลยค่ะมาเจอเพื่อนทักแล้วบอกเฮ้ยนี่ใช่ใหม่หรือเปล่าเราก็เลยแบบบอกใช่บอกเฮ้ยทำไมโทรมขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วอะ เราจะไม่สนไม่แคร์โลกก็ไม่ได้แล้ว
เป้าหมายของคุณใหม่เลยจริงๆก็คือการลบคำสบประมาทนี้ให้ได้ก่อน
ถูกต้องค่ะอยากรู้เหมือนกันว่าตัวเองจะเปลี่ยนแปลงได้มากแค่ไหน
ถ้าอยากรู้ไปฟังคุณหมอเลยดีกว่าว่าคุณหมอมีการวางแผนยังไงให้คุณใหม่บ้างฮะ
ค่ะ
ปัญหาของคุณชัญญารัตน์นะคะเป็นปัญหาทั่วไปเลยที่เราพบเจอในปัญหาคนไข้ของทางคลินิกเรานะคะก็คือปัญหาในเรื่องของกระดูกทรุดนะคะไม่ว่าจะเป็นขมับตอบนะคะหน้าแก้มทรุดหรือว่าจะเป็นปัญหาของร่องแก้มลึกหรือปัญหาที่กระดูกทรุดต่างๆบริเวณใบหน้าที่ทำให้หน้าดูมีอายุค่ะซึ่งปัญหาเหล่านี้นะคะเราสามารถแก้ไขได้โดยโปรแกรมการฉีดฟิลเลอร์ค่ะ
อันนั้นในเคสนี้นะครับเราจะทำการเรียกว่า lateral lifting นะครับคือการเติมบริเวณขมับก่อนนะครับแล้วก็เติมต่อมาบริเวณแก้มต่อครับให้ใบหน้าเนี่ยมีความกลมกลืนแล้วก็ดูเด็กละมุนขึ้นนะครับต่อมานะครับเราจะเห็นว่าบริเวณหน้าแก้มของคุณชันรัตน์เนี่ยจะค่อนข้างทรุดนะครับในเรื่องของตัวไขมันที่หายไปนะครับเราจะทำการใช้โปรแกรมฟิลเลอร์ครับเติมเต็มครับบริเวณหน้าแก้มนะครับให้หน้าแก้มเนี่ยดูยกขึ้นนะครับให้คนไข้มีความเด็กขึ้นละมุนขึ้นนะครับคุณชันรัตน์ต่อไปก็คือจะเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดแน่นอนครับ
เอาล่ะเดี๋ยวเรามารอดูว่าเวอร์ชันใช้คำว่าเวอร์ชันเนาะที่คุณใหม่อยากจะเป็นมันเป็นยังไงนะครับ แต่อย่างหนึ่งที่อยากบอกคุณใหม่เลยก็คือสิ่งที่คุณใหม่มีอยู่แล้วก็เรียกว่าโชคดีก็คือครอบครัวที่เข้าใจแล้วก็ยอมรับในตัวคุณใหม่แต่อีกคนหนึ่งที่กำลังจะมาเนี่ยคนนี้เขาไม่เคยเปิดเผยหน้าจริงให้กับคนรักเขาเลยฮะคุณใหม่ เขาต้องปิดบังตัวเองภายใต้เมคอัพมาตลอดแฟนเขานะฮะยังไม่เคยเห็นสีหน้าจริงของเขาเลย และเขาอยู่กับเราแล้วฮะคุณปริตานั่นเองครับ
สวัสดีค่ะ
แจนจริงไหมที่พี่พูดอ่ะ
จริงค่ะ
แฟนไม่เคยได้เห็นหน้าจริงเราเลยเหรอ
ใช่ค่ะแจนเป็นกราฟิกด้วยอะค่ะแล้วก็คือเหมือนส่วนใหญ่ก็ทำงานอยู่ในหน้าจอคอมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็เหมือนเราก็ต้องแบบ
ฮะ
retouch นู่นนี่อย่างเงี้ยก็เห็นความเป๊ะของคนอื่นเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วเราก็อยากจะเป๊ะด้วย
เพราะเหตุนี้เลยทำให้เราดูแลตัวเองมากเป็นพิเศษ
ใช่
ดูแลอะไรบ้างฮะ
จริงๆอะเหมือนบำรุงก็ไม่ค่อยเยอะอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเหมือนจะไปเน้นแบบโบกหน้าอะไรอย่างเงี้ยแทนค่ะ
แล้วแฟนว่าไงบ้าง
แฟนก็คือแบบไหนลบหน้าให้ดูหน่อยเฮ้ยทำไมตัวเองไม่ลบหน้าอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเออนอนนอนก่อนเลยแล้วแบบเออขอทำอะไรนู่นนี่ก่อนอะไรเงี้ยเออแต่จริงๆก็คือเราแบบอายหน้าสด จริงๆก็ง่วงอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ก็แบบไม่ได้ไม่ยอม
ขนาดนั้นเลย
อืม
นึกว่ามีแต่ในละคร ใช่ป่ะนึกว่ามีแต่ในละครนะแต่มันคือเรื่องจริงใช่ไหมขออนุญาตเนาะตอนนี้แฟนคนนี้ก็คือ
อ่าค่ะ เลิกกันไปแล้วค่ะ
เลิกกันไปแล้ว
พอเรามีปมอะไรแบบเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเออหลังจากนี้เราไม่อยากมีปัญหาเรื่องแบบนี้อีกแล้วแบบเหมือนกันแบบปกปิดหรืออะไรแบบนี้มันก็ไม่ค่อยดีก็คือมันทำให้ความสัมพันธ์มันแบบไม่ราบรื่นอะไรประมาณนั้นด้วย
เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าคุณหมอวางแผนยังไงให้กับแจนบ้างกับเรื่องนี้นะฮะ
ค่ะ
ครั้งแรกที่เห็นภาพน้องเลยเนี่ยปัญหาที่หมอเห็นชัดๆจริงๆเรื่องของหน้าตาที่ไม่สดใส ขั้นตอนในการที่เราจะใช้รักษาน้องปณิตานะคะ ขั้นตอนแรกเลยเราแก้ปัญหาที่โครงสร้างหน้าของน้องก่อนทำให้โครงสร้างหน้าของน้องเนี่ยสมส่วนมากยิ่งขึ้น หลังจากการแก้ปัญหาโครงสร้างหน้าของน้องแล้ว เราจะใช้โปรแกรมการฉีดฟิลเลอร์ ด้วยตัวฟิลเลอร์เนื้อที่อ่อนละมุนลงมาอีกนิดนึง เพื่อแก้ปัญหาเรื่องของรอยคล้ำรอยดำใต้ตา ร่องใต้ตา ร่องน้ำหมาก ร่องแก้มต่างๆ ร่วมกับปัญหาที่น้องกังวล ในเรื่องของโครงสร้างของจมูกที่ดูแข็งอยู่ดูไม่เป็นผู้หญิง จบโปรแกรมฉีดฟิลเลอร์ลบฟิลเตอร์ไปได้เลยค่ะ
รอรับความปังรอดูแจนในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดได้เลยเรื่องของแจนเนี่ยต้องบอกว่าเขาปกปิดตัวเองด้วย makeup เนาะ makeup เนี่ยมันก็ยังเป็นหน้าเรา มันก็ยังเพิ่มความสดใสได้ แต่บุคคลต่อไปนี้เขาปกปิดตัวเองด้วยแมสมาตลอดเวลาเพราะว่าไม่มั่นใจเลยในตัวเองนั่นก็คือคุณนกนั่นเองคุณนกสิรินาถครับ น้องนกที่อยู่ข้างพี่นุ้ยนกคือสาวโรงงานเล่าหน้าที่การงานให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
ใช่ค่ะ โรงงานก็จะทำเกี่ยวกับควบคุมเครื่องจักรก็จะไม่ค่อยพบเจอผู้คนเท่าไหร่ แต่ว่าหนูก็จะใส่แมสตลอดค่ะ เพราะว่าไม่มั่นใจตัวเองเลย
มันเริ่มตอนไหนความไม่มั่นใจตัวเองมันต้องมีจุดสิถูกต้องไหมฮะ
หนูเคยโดนเพื่อนบูลลี่มาก่อนค่ะว่าหน้าเหมือนผีอีแพง
แค่คำพูดคำเดียวคำนั้นของเพื่อนที่บอกเหมือนผีอีแพงอันนั้นอ่ะ
หนูทนมา3 ปีค่ะ เพื่อนอาจจะสนุกแต่คือเรารู้สึกน้อยใจมาก แล้วก็ รู้สึกว่าตัวเองไม่สวยมาตลอดค่ะ
พอเจอแมสปุ๊บรู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่จะช่วยชีวิตเอาไว้
ใช่ค่ะพอเจอแมสหนูก็ใส่มาตลอด
รู้สึกไงบ้างที่แบบเหมือนแบบเราต้องปิดบังตัวเองตลอดเวลา
มันเหมือนเป็นการหนีปัญหามากกว่าค่ะ เราพยายามเก็บซ่อนทุกอย่างไว้โดยที่แบบไม่มีใครรู้ ว่าข้างในมันเป็นยังไงเหมือนเราเคยถอดอ๋อหน้าตาเป็นแบบนี้เหรอมันก็เหมือนแบบว่าตอกย้ำเราไปอีก
เพราะฉะนั้นวันนี้มันถึงวันที่เราต้องเปลี่ยนละจุดมุ่งหมายในชีวิตเราคืออะไรดีฮะ
หนูไม่อยากใส่แมสแล้วค่ะ คือการใส่แมสมันเป็นการหนีปัญหาแต่หนูก็จะเผชิญความจริงด้วยตัวเองแล้วค่ะตอนนี้
เพราะฉะนั้น น้องนกจะได้เผชิญกับความจริงเปิดหน้าไปเลยฮะเพราะคุณหมอเขาวางแผนแบบนี้ให้กับนกแล้วครับ
สำหรับของศิรินาถเนี่ยนะครับคือจากที่ดูแล้วเนี่ยเคสเนี่ยเขาจะมีปัญหาที่โครงสร้างที่ทรุด และสองข้างเนี่ยมีความทรุดในจุดที่แตกต่างกันทำให้โครงสร้างใบหน้าสองข้างเนี่ยไม่เหมือนกัน ถึงแม้เขาดูอายุไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าจะเห็นว่าเนื้อเขาอะมีการตกลงมาแล้วทำให้มุมปากที่ดูคว่ำลง ซึ่งผลอันนี้เป็นตัวบ่งบอกถึงเรื่องของตัวโครงสร้างที่มีปัญหา ดังนั้นถ้าเขามีโครงสร้างที่มีปัญหาอย่างนี้นะครับอนาคตข้างหน้าปัญหาเขาจะเกิดได้เร็วมาก เทคโนโลยีของสารเติมเต็มปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้หวังไว้แค่เรื่องของการเติมเต็มครับ มันเป็นตัวเรื่องของการทั้งยกพยุง แล้วก็แก้ไขปัญหาตัวโครงสร้างนะเราจะต้องทำการออกแบบใบหน้าให้เหมาะสมเพื่อตอบโจทย์กับปัญหาของคนไข้ที่เป็น เมื่อมาถึงมือหมอแล้วเนี่ยหมอเชื่อว่าหมอจะสามารถจะปรับให้รูปหน้าหรือว่าใบหน้าที่เป็นอยู่เนี่ยสวยแล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็สามารถจะออกไปสวยได้อย่างมั่นใจ และสามารถที่จะเผยโฉมอย่างสวยงามได้ครับ
ต่อไปนี้โยนแมสทิ้งไปได้เลย
ได้ค่ะ
ไม่ต้องใส่แมสอีกต่อไปแล้ว
ได้ค่ะ
แม้จะมีโรคระบาดก็ตาม ใส่หน่อยใส่ในโอกาสที่ควรจะใส่แต่ต่อไปนี้ก็พร้อมเผยหน้าของเราอย่างเต็มที่แล้วน้องนกเนี่ยเป็นคนที่หลบซ่อนตัวเองอยู่ในภายใต้แมสมาอย่างยาวนานแต่บุคคลต่อไปนี้เป็นคนที่เขาเรียกว่าอยู่กับแสงแฟลชแสงไฟอยู่เบื้องหน้ามาก่อนแต่วันนี้เขาอยากจะมอบรางวัลให้กับตัวเองในวัย50ครับเชิญพี่พัศวีได้เลยครับ นี่แหละคนที่อยู่ในวงการมาก่อนมือถือไมค์ไฟส่องหน้าทำอะไรมาบ้างครับพี่
ค่ะก็หลักๆเลยตั้งแต่อายุ20 กว่าๆงานหลักก็คือทำงานพิธีกรนักแสดงนักร้องก็มีความมั่นใจ
ตอนที่เจอกันครั้งแรกอะที่เก๋เป็นพริตตี้อยู่ที่สวนอัมพรน่ะรุ่นแรกๆเลยเนาะสมัยที่เราเจอกันปีหนึ่งได้มั้งเนาะ30 กว่าปีได้แล้วใช่ป่ะ
นานจริง
ตอนนั้นอุ้ยหน้าเขาเก๋มากเลยเก๋สมชื่อเลยหน้าเล็กๆผอมๆสวยแล้วก็เคยเห็นเขาจากมิวสิกวิดีโออะ
นานมากวิตามินเอค่ะนานมาก
ตอนนั้นที่เจอกันแรกๆนี่หนุ่มๆมาจีบเดี๋ยวแบบเพียบเลยอ่ะ
นิดนึง
จำแทบไม่ได้เลยอ่ะ
นิดนึงนิดนึงแต่พอแบบตั้งแต่อายุแตะเลข4อะค่ะความมั่นใจอะไรต่างๆมันถดถอยแล้วพี่อะกำลังจะแตะเลข 5แล้วด้วยใช่ค่ะ
เลข 5มันยิ่งไปกันใหญ่เลย
มันก็เลยยิ่งทำให้เราแบบว่าขาดความมั่นใจในทุกๆมิติ
และยิ่งไปกว่านั้นก็คือไปเจอกับการฉีดแล้วเกิดก้อนต่างๆด้วยใช่ไหมฮะมัน
เคยคิดจะดูแลตัวเองนะคะก็คือไปฉีดโบท็อกซ์ไปฉีดฟิลเลอร์สิ่งที่ได้กลับมาก็คือก้อนใต้ตา ทำให้เรารู้สึกว่าไม่โอเคมากๆก็เลยกลายเป็นไม่กล้าทำใช่ก็เลยกลัวและสุดท้ายมันก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
กลัว ฮะ
<laughs> ของขวัญชิ้นนี้ที่ทางรายการให้มาค่ะจะเป็นของขวัญที่มีค่ากับเรา ในวัยที่กำลังจะแตะเลข5ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ค่ะ
ครับพื้นฐานพี่อ่ะสวยอยู่แล้วมาดูกันสิครับว่าคุณหมอจะปรับอะไรให้กับพี่บ้างนะครับไปดูกันเลยครับ
ค่ะสำหรับเคสนี้นะคะก็คือ หลักๆเนี่ยมีปัญหาในการที่ใต้ตาดูอ่อนล้าแล้วก็กระดูกในบริเวณเบ้าตาหรือว่าบริเวณโครงหน้าเนี่ยทรุดพอเลข5เนี่ยส่วนใหญ่จะมีความหย่อนคล้อย ก็จะเป็นการปรับเพื่อ lifting หน้าขึ้น เป็นการ ใช้โปรแกรมฟิลเลอร์ในการเติมเต็มเพื่อให้หน้าดูยกกระชับขึ้นค่ะส่วนใหญ่คนไข้เนี่ยจะกลัวว่าฟิลเลอร์เนี่ยสลายไหมฟิลเลอร์เนี่ยอันตรายหรือเปล่า ฉีดออกมาแล้วรูปหน้าเราจะแปลกหรือเปล่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับเทคนิคสำหรับการฉีดนะคะว่าถ้าเรามีเทคนิคที่ดีเราก็จะทำให้รูปหน้าเขาเนี่ยสวยและออกมาเป็นธรรมชาติได้ค่ะสำหรับคุณพัสวีนะคะก็ขอให้คุณพัสวีเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าจะทำให้คุณพัสวีเนี่ยออกไปสวยขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ไขข้อกังวลใจเกี่ยวกับฟิลเลอร์ที่เคยทำมาสมัยก่อนค่ะ
ครั้งนี้นะฮะพี่ ล้างปมในใจที่เคยผิดพลาดครั้งก่อนครั้งนี้จะต้องเห็นพี่ในเวอร์ชั่นที่เป็นตัวพี่ที่สุดที่พี่ถูกใจที่สุดอย่างแน่นอนฮะ
คิดว่าตัวเองจะได้ของขวัญที่ดีที่สุดในวัย5กะรัตแบบนี้ค่ะ
เรื่องราวทั้ง 5 เคสนี้นะครับมีหลากหลายมุมมองมากเลยครับและแต่ละเคสก็เต็มไปด้วยความน่าสนใจว่าคุณหมอจะช่วยปรับเปลี่ยนใบหน้าให้พวกเขามีความมั่นใจมากขึ้นแค่ไหนเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เพียงแค่ทางใบหน้าเท่านั้นนะครับแต่ยังมีผลต่อชีวิตและความมั่นใจของพวกเขาด้วยแต่ทั้งหมดนี้ยังไม่หมดนะครับเพราะว่าเรายังมีอีก 5 เคสที่จะมาแชร์เรื่องราวของพวกเขาให้ฟังกันห้ามพลาดเลยทีเดียวทุกเรื่องราวเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจและความกล้าในการเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะความมั่นใจออกแบบได้และนี่คือ Shape Your Frame ปรับ Volum หน้านางฟ้า
สัปดาห์หน้าพบกับเรื่องราวลึกๆเจาะ 5 เคสที่เหลือ
บอกว่าโดนบูลลี่มาตั้งแต่เด็กๆเลยโดนตั้งแต่เมื่อไหร่ตอนไหนฮะ
ม.ต้นนะคะคนก็เลยจะแบบเรียกชื่อเราว่าแม่อะไรเงี้ยคนข้างบ้านเดินมาสวัสดีเราอย่างเงี้ย
เอา
ก็คิดว่าเราเป็นแม่พอบางทีเราโดนนานๆก็ยอมรับว่ามันก็มีดาวบ้าง
แต่สำหรับคุณพ่อเองล่ะเขายังไม่เคยเห็นลุคนี้เลย
พ่อค่ะ save รูปหนูอะค่ะแล้วส่งไปถามคุณแม่ว่าอันนี้ลูกเหรอ หนูไม่รู้ว่าคุณพ่อจะรู้สึกดีใจไหมแต่ถ้าถามหนูหนูก็คงรู้สึกว่าหนูก็อยากให้คุณพ่อรับในสิ่งที่หนูเป็น
Shape Your Frame ปรับ Volum หน้านางฟ้า